Audio Jungle.
ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆบอกว่าล้าสมัย จริงอาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่าผลิตให้พอเพียงได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
โรงเรียนบ้านคลองทราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ภายใต้การบริหารงานของ นางสาวรุ่งทิพย์ สกุลนี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองทราย ได้กำหนดนโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านคลองทราย คลองทรายโมเดล มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิธีการแห่งศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอด มาบูรณาการให้เข้ากับหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองทราย มีการดำเนินการ ดังนี้ ด้านบุคลากร ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการสถานศึกษา ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครู บุคลากร ชุมชน ในด้านการครองตน ครองคน ครองงาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และชี้แนะแนวทางแก่ครู และบุคลากรของโรงเรียน ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิต ให้มีความพอมี พอกิน พอใช้ และสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเอง ผู้บริหารเป็นวิทยากรแกนนำ ให้ความรู้และขยายผลเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ เป็นวิทยากรแกนนำ ให้ความรู้แก่ครู ผู้บริหาร ที่เข้าศึกษาดูงาน การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นวิทยากรแกนนำ ในการขับเคลื่อนและขยายผลให้แก่โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำรงชีวิต และการปฏิบัติหน้าที่ราชการ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดทำสื่อ นวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู ทั้งภายในโรงเรียน และโรงเรียนในเครือข่าย ทั้งโรงเรียนในศูนย์พัฒนาวิชาการทรัพย์สมบูรณ์ทรัพย์น้อย และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม นักเรียน โรงเรียนบ้านคลองทรายมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบหก คน นักเรียนร้อยละเก้าสิบห้า มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีนักเรียนแกนนำที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีส่วนร่วม และเป็นหลักในการจัดกิจกรรมขับเคลื่อน การจัดกิจกรรมของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับนักเรียนในโรงเรียน และขยายผลสู่ภายนอกโรงเรียน นักเรียนแกนนำสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนโยบายการขับเคลื่อนสถานศึกษาพอเพียง สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการบริหารจัดการศึกษา การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต มีการปฏิบัติหน้าที่และเป็นแบบอย่างที่ดี ขยายผลสู่ชุมชน และได้รับการยอมรับจากชุมชน ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจน จัดสภาพแวดล้อมให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีแผนงาน โครงการ และจัดสรรงบประมาณในการปรับปรุงอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการสภาพแวดล้อม จัดทำแผนผังอาคาร แผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ชุมชนและหน่วยงานอื่นได้ใช้ประโยชน์ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนในการดูแลรักษาและพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนมีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงใน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นที่นำมาจัดทำกิจกรรมการเรียนรู้ในแผนการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภายใต้หน่วยการเรียนรู้ ศาสตร์ของพระราชากับการพัฒนาที่ยั่งยืน นำมาจัดเป็นห้องศูนย์ข้อมูลศาสตร์พระราชา และฐานการเรียนรู้จำนวน หก ฐานการเรียนรู้ ดังนี้ ศูนย์ข้อมูลศาสตร์พระราชา มีการนำเสนอข้อมูลศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และในหลวงรัชกาลที่ สิบ และเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ หลักการทรงงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงพระราชทานผ่านวิธีการต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อประโยชน์ผาสุกแก่พสกนิกร ให้ดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคง สันติสุข และยั่งยืน และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง ได้เรียนรู้ชนิดและคุณสมบัติของพันธุ์ไก่ วิธีการเลี้ยงไก่ไข่ การเตรียมโรงเรือน การใช้น้ำหมักชีวภาพป้องกันกลิ่นเหม็นของมูลไก่ การนำสมุนไพรมาผสมอาหารให้ไก่กินเพื่อป้องกันรักษาโรค ทำให้ไก่แข็งแรง และรู้จักการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ ฐานการเรียนรู้มือสรรสร้าง เป็นฐานการเรียนรู้การประดิษฐ์ภาพจากกระดาษเหลือใช้ เป็นการสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ฝึกความประหยัด การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืนและมีความสุข ฐานการเรียนรู้ปลูกเพราะรัก เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ โดยเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เกี่ยวกับพืชผักสวนครัว วิธีการเตรียมดินปลูก ขั้นตอนการปลูก การดูแล การเก็บเกี่ยวผลผลิต และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในครัวเรือนของตนเอง อีกทั้งนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ และสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ฐานการเรียนรู้เพลินชีวิต การทำขนมเบเกอรี่และขนมไทย เป็นแหล่งเรียนรู้การทำขนมเบเกอรี่ต่างๆและขนมไทย โดยผู้เรียนได้เรียนรู้ขั้นตอนการทำขนมผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมการทำขนม วิธีการทำขนม การนำขนมไปจำหน่าย การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ฐานการเรียนรู้สุนทรีใจ เป็นฐานการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของดนตรีไทยอังกะลุง เรียนรู้เรื่องการบรรเลงเพลงอังกะลุงพร้อมเครื่องประกอบจังหวะ การเขียนเพลงโดยใช้โน้ตไทยได้อย่างถูกต้อง จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และผู้เรียนเกิดการตระหนัก เห็นคุณค่าและร่วมอนุรักษ์ดนตรีไทยอังกะลุง ฐานการเรียนรู้รักออมสุข เป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกี่ยวกับการประหยัด การออม การวางแผนการใช้เงิน และการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้ผู้เรียนเห็นความสำคัญของการออม มีวินัยในการออม และนำความรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่ายไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขับเคลื่อนของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้การสนับสนุนส่งเสริม การจัดการเรียนรู้ และเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ให้กับโรงเรียนในเครือข่าย ที่ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านแสงมณีวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ให้สามารถพัฒนาเป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยมีการดำเนินการดังนี้ การให้ความรู้ด้านการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น การจัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ การให้ความรู้ด้านการจัดแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ศึกษา ปฏิบัติให้มีความรู้ ความเข้าใจ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต บนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างยั่งยืน ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัด และหน่วยงานภายนอก ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ในการรับการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินการ และการให้ความรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ ในฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านคลองทราย ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดภัยยาเสพติดและอบายมุข ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนดีสีตำบล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงต้นแบบ ผ่านการรับรองการตรวจคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสองดาว รางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับทอง ได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ผลการประเมินระดับ เอ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด จำนวน ห้า รายการดังนี้ หนึ่ง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ สอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก สาม การแข่งขันการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิง สี่ การแข่งขันวงอังกะรุง ห้า การแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน นวัตกรรมของครูผู้สอน นางสาวจรินทร์ชินบุตร เป็นผู้พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการจัดการเรียนการสอนระดับดีมาก โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นางสาวประภาพรหล่อปัญญากิจการ เป็นผู้พัฒนานวัตกรรมกระบวนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบ Creativity Based Learning และได้รับการคัดเลือกให้เป็น Best Practice One School One Teacher ของโรงเรียนบ้านคลองทราย